นกไม่กินค่ะเพื่อนๆ มันเปรี้ยวมาก มันเปรี้ยวมาก นกไม่กินค่ะ เราก็จะเก็บไปใส่ตู้เย็นเรา มันเปรี้ยวมาก เอาไปใส่หน้าเค้กก็ได้นะคะนี่ ที่จริงมันจะหวาน แต่วันปีนี้ทำไมมันเปรี้ยว โอ้โหดูพวงนี้สิคะ โอ้โหดูพวงนี้ พวงนี้เพื่อนๆ เออ โอ้ย บาปกรรม อ๋อ